ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็คงเป็นประเด็นคำถามมาจากพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามฟังทางในรายการของเรานะครับประเด็นในส่วนของทุเรียนค่อนข้างจะมีปัญหามากในด้านของคำถามก็จะเป็นในเรื่องของรูปทรง ซึ่งผมก็จะไล่เป็นลำดับลำดับไปนะครับว่าประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรประสบปัญหาเนี่ย ก็ต้องการรู้ว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไรมันใช่มูลเหตุจากตรงนี้หรือไม่ทั้งนี้ก็อาจจะใช้เอาแนวทางตรงนี้มาแก้ไขปัญหาในปีการผลิตนี้หรืออาจจะต้องเป็นปีการผลิตหน้า เรามาเริ่มต้นจากกรณีคำถามแรกนะครับก็คือดอกทุเรียนชุดหลังเนี่ยที่เพิ่งผ่านการบาน มันจะมีการบานอยู่ในช่วง ต้นเดือน มีนาคม ปรากฏว่าดอกของทุเรียนส่วนใหญ่จะมีลักษณะของอัตราการติด ผลแต่ เป็นปัญหาด้านรูปทรงคือลักษณะของผลทุเรียนที่พัฒนาในระยะเวลาสิบห้าวันเนี่ยเราพบว่าจะเป็นทรงงอจะเป็นทรงเป็ดจะเป็นทรงเบี้ยว ถามว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไร ถ้าเราจะย้อนกลับไปเราจะเห็นข้อมูลสองส่วนนะครับที่เป็น ภาพที่ชัดเจนก็คือ ดอกทุเรียนชุดนี้ส่วนใหญ่ ช่วงที่จังหวะเข้าบานเนี่ยความชื้นสูงมากฝนตก คือกรณีฝนตกเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งละที่ทำให้ดอกภายในเป็นฉ่ำน้ำเป็นสีน้ำตาล ส่วนต่อมา บางดอกรุ่นหลังพอบานเสร็จลักษณะการติดผลณเวลานี้ขนาด นิ้วก้อยนิ้วกลางก็จะกลายเป็นลูกงอลูกเป็ด นี่เป็นส่วนหนึ่งครับก็คือความชื้นสูง เหมือนกับเจอฝนประมาณนี้ หรือบางส่วนอาจจะถามว่าอ้าวแล้วเกี่ยวกับน้ำมากไหม คือเรื่องนี้เนี่ยนะครับ ไม่เกี่ยวกับกรณีน้ำมากถ้าน้ำมาก ที่เราให้ทางระบบรากก็จะเป็นทรงยาวแต่ว่านี่เป็นเรื่องของความชื้นจากอากาศจากฝนที่ตก ประการที่สอง ในส่วนของ การแตกใบอ่อนครับ ภาวะที่ผ่านมาเราจะเห็นเลยนะครับว่าทุเรียนนั้นเกิดสภาวะ แตกใบอ่อนเป็นจำนวนมากจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ พอเกิดการแตกใบอ่อนนั้นฐานพลังงานก็จะถูกแบ่งไปใช้ตรงนี้มีผลต่อรูปทรงของทุเรียนแน่นอน เพราะฉะนั้น เราก็พอที่จะสรุปให้เห็นภาพได้ว่า ทุเรียนชุดที่บานในส่วนของเดือนมีนาคมเนี่ย เป็นชุดที่กระทบกับภาวะใบอ่อนกระทบจากสภาวะฝนที่ตกกระทบจาก ความชื้นที่สูง เอาแล้วถ้าอย่างนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรล่ะ พี่น้องเกษตรกรครับเราก็คงจะต้องไปแก้ไขปัญหาเอา เนื่องจากในส่วนของอัตราการติดก็พอได้ คือพอมีอัตราการติดที่พอใช้ได้นะครับแต่ปัญหานั้นเป็นปัญหาด้านรูปทรง คือถ้าเราจะย้อนไปเนี่ย ปัจจัยที่เราพ่นเพิ่มอัตราการติดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโบรอนเดียวไม่ว่าจะเป็นเอิร์ธยี่สิบสามหรือไททานิกหรือจะเป็นอาโทนิก หรือจะเป็นในกลุ่มของ ตัวปัจจัยต่างๆเนี่ยสาหร่ายอะมิโนที่บำรุงดอก มีผลต่ออัตราการติดแต่ว่าพอไปถึงในระดับฮอร์โมนภายในเนี่ยนะครับฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid เขาสูงมากกระบวนการปฏิสนธิหรือกระบวนการผสมเกสรเขาไม่ดีพออันเนื่องมาจากความชื้นที่สูงทำให้ความเข้มข้นของน้ำหวานที่ปลายเกสรตัวเมียเปลี่ยนแปลงเป็นอาจจะเหลวเกินไป ก็เลยทำให้กระบวนการงอกของ ตัวผู้ที่เข้าไปในรังไข่เนี่ยไม่ดีพอ นี่คือเหตุเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับสภาพแล้วว่าถ้าอย่างนี้เราคงจะต้องไปปรับในเรื่องของการตลาด หมายความว่า ในเมื่อเรามีผลผลิตประมาณนี้มันอาจจะมีส่วนหนึ่ง พอสวยงาม นะครับอีกส่วนหนึ่งอาจจะ งอ หรืออาจจะเป็นรูปทรงที่ไม่สวยงาม เราก็คงจะต้องจำเป็นที่จะต้องนำไว้ เพราะฉะนั้นในด้านของการ มองก็คือ เพิ่มคุณภาพเพิ่มขนาดเพิ่มน้ำหนัก เพื่อที่จะไปดูตลาดในลักษณะตลาดก็คือจะมีตลาดแช่แข็ง ซึ่งไม่ค่อยเน้นรูปทรงนักเน้นเนื้อปริมาณที่มากหรือเป็นตลาดภายในประเทศที่ไปเน้นเรื่องของทุเรียนแกะ ยามที่ทุเรียนไม่มีผลผลิต รูปทรงไม่พอรูปทรงไม่ดีเราจำได้นะครับบางครั้ง มันก็ราคาดีเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้คือเพิ่ม พลูให้เบ่งเพิ่มเนื้อเพิ่มแป้งเพิ่มสีเดี๋ยวเราก็จะไปคุยกันในสาระต่อไปอันนี้ก็คือประเด็นคำถามแรก กับดอกชุดสุดท้ายเราเนี่ยที่ทำไม มัน ติดผลแล้วรูปทรงไม่สวยเลยมีทั้งบิดทั้งเบี้ยวทั้งงอทั้งยาวทั้งเป็นเป็ด ทีนี้มาดูคำถามต่อมานะครับ พี่น้องเกษตรกรค่อนข้างจะถามกันมากแล้วก็ เรื่องนี้เราก็ตอบไปแล้วส่วนหนึ่ง ก็คือ ทรงยาว ทรงของทุเรียนโดยเฉพาะในส่วนของหมอนทองเนี่ยทำไมมันเป็นทรงยาว ผมจะไม่พูดถึงภูลวงนะครับอันนี้คือทรงเนี่ยยังสวยงามแต่ว่ายาวมาก คือเราได้ตอบไปแล้วว่าประเด็นสาเหตุมาจากในช่วงที่ ก่อนดอกบานและหลังดอกบานพี่น้องเกษตรกรให้น้ำมากเกินไป ให้น้ำถี่เกินไปหรือจะเป็นกรณีที่มันมีปัจจัยอื่นมาสนับสนุนก็คือมีฝนตกพูดกันตรงๆง่ายๆว่าน้ำมาก ระดับฮอร์โมน จี เอ หรือ gibberellic acid ในดอก ค่อนข้างจะสูง ดังนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยคำถามคือแล้วเราจะแก้ไขอย่างไร ซึ่งผมย้อนข้อมูลกลับไปอีกทีนะครับว่าเราก็ได้แจ้งหรือได้แนะนำว่าประการแรกสิ่งที่เราทำได้คือเราจะต้องเอาผลถ่วงไว้ คือไว้ผลให้เป็นจำนวนมาก เพื่อที่จะไปลดขนาด หมายความว่าอย่างเช่น เราไว้ผลเดียว เราก็ควรจะไว้ผลเป็นลูกคู่ ถ้าเรามีผลเดียวเราก็ต้องไว้ในตำแหน่งใกล้กัน ถ้าเป็นลักษณะผลช่อ เราจำเป็นที่จะต้องเอาผลถ่วงไว้อาจจะมีทรงสวยทรงกลางทรงไม่สวยก็ต้องถ่วงไว้ อันนี้คือคำแนะนำที่เราได้แจ้งไปแล้วส่วนหนึ่ง หลักการตรงนี้คือ ป้องกันในส่วนของขนาดที่จะเป็นไซส์จัมโบ้เกินห้ากิโลกรัมตอนนี้เราก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าบรรดาล้งก็แจ้งมาแล้วว่าเขาต้องการทุเรียนไซส์สามกิโลบวกลบถ้าเกินห้ากิโลเนี่ยจะกลายเป็นปัญหาด้านการตลาดขึ้นมา เพราะฉะนั้นการไว้ผลจำนวนมากเนี่ยเป็นการป้องกันน้ำหนักที่เกิน เสร็จแล้วหลังจากนั้น พอทุเรียนเข้าทรงแล้วประมาณห้าสิบ ห้าสิบวันห้าสิบห้าวันเราก็จะเริ่มเห็นการพัฒนารูปทรงบิดเบี้ยว ตรงนี้แหละครับ เราจะเริ่มดันทรงของทุเรียนให้เบ่งพูกลาง ไป จนกระทั่งถึง อายุเก้าสิบวัน ดังนั้นในระยะนี้สิ่งที่เราทำได้ก็คือการช่วย พอเราไว้ผลจำนวนมากเราก็จะแพ้ปัจจัยในการพ่นเพื่อ เบ่งพลูออกมา ปัจจัยผมยกตัวอย่างที่เรามีงานศึกษาเช่นเราใช้ปุ๋ยมามิโกรสิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามเป็นสูตรที่เราได้ทดลองแล้วหรือท่านอาจจะใช้สูตรใกล้เคียงนะครับก็คือประมาณนี้ สิบสอง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสาม เป็นกลุ่มตัวที่หนึ่ง ปัจจัยตัวที่สองครับแคลเซียมโบรอน ปัจจัยตัวที่สามที่เราใช้ก็คือสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานเรื่องของกรดอะมิโนไปเร่งการพัฒนาผลซึ่งท่านอาจจะเลือกได้ทั้งสาหร่ายอะมิโนหรือจะเป็นตัวสาหร่ายต่างหาก amino acid ต่างหาก แล้วก็กลุ่มปัจจัยอะโทนิก ที่ต้องเพิ่มเข้าไปก็คือฮอร์โมน เอ็น เอ เอ คือออกซิน ออกซินเป็นชื่อการค้านะครับฮอร์โมนของตัวนี้ก็คือ เอ็น เอ เอ หรือ Naphthalenic acid ก็ใช้ที่อัตรา ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรพ่นเจาะไปที่ใต้ใบและผลโดยตรง เน้นไปที่ผลโดยตรงและเพิ่มไปที่ใต้ใบ เราจะพ่นอยู่ประมาณ สองถึงสาม ครั้งในช่วงดันทรงตั้งแต่ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ วัน ระยะเวลาก็อาจจะเป็นสัปดาห์ครั้งหรือเจ็ดวันครั้งอันนี้อยู่ที่แล้วแต่พี่น้องเกษตรกรที่มีศักยภาพ เราจะดันภูกลางช่วยได้ ความยาวของผลจะไม่ยาวออกมานะครับเพราะเราใช้ผลถ่วงไว้ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการของเราสักครู่หนึ่งก่อนครับ
แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต สารกำจัดเพลี้ยไฟ หนอนชอนใบ ในมังคุดทุเรียน และไม้ผลทุกชนิด ปัญหาลูกลายในมังคุด ทุเรียนหนามติดจะหมดไป ถ้าใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต อัตราการใช้น้อย พลังแรงเต็มสูตร เต็มประสิทธิภาพ กำจัดเพลี้ยไฟได้อย่างเด็ดขาด มังคุดผิวมัน ทุเรียนผลสวย ผลผลิตขายได้ราคา เพราะใช้แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทโซตัส สัญลักษณ์ตราธงลูกโลก
มาแล้วมาแล้วปุ๋ยเกรดดีชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดคุณภาพจากประเทศเบลเยียมมีหลายสูตรให้เลือกสูตรเร่งต้นชาลีเฟรดสูตรสามสิบ ยี่สิบ สิบสูตรยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบและสูตรยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดสูตรเร่งดอกชาลีเฟรดสิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ดและสูตรสิบห้า สามสิบ สิบห้าสูตรเร่งผลชาลีเฟรดสูตรสิบ ยี่สิบ สามสิบและสูตรหก สามสิบสอง สามสิบสองมาพร้อมกับฮอร์โมนสูตรเข้มข้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีแดงสูตรเร่งต้นบำรุงต้นโปรฟิกเอนไซม์กล่องสีเขียวสูตรเร่งดอกบำรุงผลสินค้าคุณภาพจากบริษัทชาลี เอส คิว เอ็ม ประเทศไทยจำกัดชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพ
ฉันละงงมากเลยผู้ใหญ่ ใครๆก็บอกว่าปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไวกิ้ง ของแท้ต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้ แล้วไอ้แบบไหนล่ะที่มันเป็นของแท้
ก็แกไปฟังมากก็เลยคิดมาก ใครเขาจะว่ายังไง ไม่ต้องไปสนใจ แกไปดูที่กระสอบ ที่เขาเขียนว่าตราเรือใบไวกิ้ง อ่านว่าตราเรือใบไวกิ้งเท่านั้นแหละ ก็จะได้ปุ๋ยดีๆไปใช้แล้ว
ใช่ ถูกอย่างผู้ใหญ่ว่า ตราเรือใบไวกิ้งที่ข้างกระสอบ จะไปอ่านเป็นอย่างอื่นได้ยังไง ก็ต้องอ่านว่าตราเรือใบไวกิ้ง ตราเรือใบไวกิ้ง
พูดติดปาก คุณภาพ ติดใจ ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไวกิ้ง ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากไฮโดรไทย ในเครือประวิทย์กรุ๊ป
โมแลนพลังสีฟ้า ออกฤทธิ์เร็ว ปราบแมลงทั้งปากดูดและปากกัด ไม่ว่าจะเป็นแมลงหวี่ขาว ด้วงหมัดผักและเพลี้ยไฟ ดูดซึมได้ทั่วทั้งต้นพืช ใช้ได้กับทุเรียน มะม่วง ส้ม ลำไย กล้วยไม้ ผักกินใบ ผักกินผล และข้าว โมแลนคุณภาพมาตรฐานญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก ยู พี แอล เพิ่มผลผลิตเพื่อเกษตรกรไทย
ท็อปเค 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 สุดยอดปุ๋ยทางดิน สาม พลังบวก สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ปุ๋ยไนเตรต ซัลเฟต และธาตุอาหารรองอาหารเสริมที่ครบถ้วน ปุ๋ยนำเข้าจากประเทศเนเธอร์แลนด์ ดูดซึมไว ขยายลูกโตทันใจ เพิ่มน้ำหนัก สีเข้ม รสชาติดี เพิ่มคุณภาพผลผลิตให้กับเกษตรกร สิบสอง หก ยี่สิบสี่ ท็อปเค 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 พลังที่คุณสัมผัสได้ ชาลีเฟส ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ
มาแล้วชุดปราบไฟท๊อปหลังท่อลำเลียงเอวิโตบวกไตรเด็ก ดี เอฟ ใช้ได้ทั้งพ่นและทาเอวิโตสารฟูออกซาสโตรบินนวัตกรรมใหม่ไซรัมโปรเทคโนโลยีป้องกันและกำจัดเชื้อราทุกชนิดเกรดพรีเมียมไตรเด็ก ดี เอฟ สารแมงโคเซบสูตรดิสเพอร์สเทคโนโลยีอนุภาคเล็กกระจายตัวรวดเร็วไม่ฟุ้งกระจายเพิ่มประสิทธิภาพในการก่อติดต้นและใบพืชในอัตราการใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำหนึ่งลิตรทาแผลที่ต้นแล้วทาให้ทั่วหรือใช้เอวิโต้ร้อยซีซีบวกไตรเด็ก ดี เอฟ สองร้อยกรัมผสมน้ำสองร้อยลิตรฉีดพ่นให้ทั่วต้นนอกจากกำจัดเชื้อไฟทอปเทอร่าแล้วยังสามารถครอบคลุมโรคพืชที่สำคัญในทุเรียนได้แก่โรคกิ่งแห้งและโรคเชื้อราสีชมพูได้อีกด้วยสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านท่านนะครับ
ขณะนี้มีรายงานว่าเกษตรกรชาวสวนทุเรียนสามารถหยุดการระบาดของเพลี้ยปุยฝ้ายได้แล้วด้วยโตกุไทออน เพราะโตกุไทออนเป็นสารเคมีที่ใช้กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยหอยหนอนผีเสื้อและแมลงอื่นๆได้หลายชนิดโตกุไทออนเป็นสารในกลุ่มน้ำมันชนิดเดียวที่เป็นยาเย็นมีฤทธิ์ตกค้างสั้นเพียง สิบห้า วันจึงพ่นได้ทุกระยะการเจริญเติบโตใช้โตกุไทออนที่อัตรา สองร้อย ถึง สามร้อย ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรร่วมกับสารจับใบไฮดรอยทุกครั้งเมื่อพบการระบาดโตกุไทออนสินค้าดีมีคุณภาพจากบริษัท ยู พี แอล ประเทศไทยจำกัดหาซื้อได้ที่ร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้ครับที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน เรามาฟังสาระต่อจากในช่วงที่หนึ่งกันต่อได้เลยครับกรณีที่ท่านตัดแต่งไปแล้ว ตั้งเป็นประเด็นคำถามว่าแล้วเราถอยน้ำได้ไหมไม่ได้ครับคือการถอยน้ำเนี่ยมันเป็นการบังคับ ให้เกิดสภาวะทรงผอมแต่ตอนนี้เราต้องการภูกลางหรือภูเบ่ง เราก็คงจะต้องให้น้ำเป็นปกติ แต่เราไปเพิ่มปฏิกิริยาในการที่ผลโดยตรงตามสูตรที่ได้นำเรียนมา อันนี้ก็เป็นการแก้ไขได้ในระดับหนึ่ง ที่เรามีงานทดลอง เราก็สรุปตรงนี้ก่อนนะครับว่ากรณีทุเรียนทรงยาว เราจะต้องไว้ผลถ่วงถ่วงจำนวนไว้เพิ่มขึ้น กรณีต่อมา เมื่อเราพบว่าผลทุเรียน ผ่านวิกฤตการณ์ผ่านอายุ ห้าสิบ ห้าสิบห้า วันไป หกสิบ วันแล้ว เราก็จะเริ่ม เพิ่ม น้ำเพิ่มปัจจัยเพื่อดันภูกลาง ฉะนั้นในช่วงตรงนี้นะเป็นช่วงประคอง เราจะเห็นรูปทรงบิดเบี้ยว เราก็จะเพิ่มปัจจัยพ่นไปที่ใต้ใบและที่ผลโดยตรงตามสูตรที่ได้อธิบายมา นี่คือประเด็นใน การแก้ไขปัญหาทรงยาว ทีนี้มาดูกันต่อครับว่า กรณีของผลทุเรียนของเรา ปีนี้เนี่ย จากประเด็นความร้อนความแห้งแล้ง อุณหภูมิที่สูงความชื้นสัมผัสในอากาศที่ต่ำมาก อาจจะมีผลต่อทรงผลเป็นทรงกลมเป็นผลขนาดเล็กบางครั้งก็มีทรงบิดเบี้ยว ถ้าในกรณีเช่นนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรก็จะต้อง เข้าใจอย่างหนึ่งว่า ประเด็น โดยพฤติกรรมของทุเรียนเนี่ยในระยะ ตั้งแต่หลังดอกบานไปจนถึงประมาณสายสิบห้าวันห้าสิบวัน เขา ต้องการอาหารและพลังงานที่น้อย แต่ถ้าหลังจากหกสิบวันผ่านไปแล้ว เราสามารถที่จะ ให้ปัจจัยทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัจจัยทางระบบราก ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยเคมี กลุ่มธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมในกลุ่มของ ที เค ซอย เราเร่งน้ำจาก ปรับเป็นถี่ขึ้น คือประเด็นตรงนี้ ผมเคยอธิบายไว้แล้วนะครับว่าเราเคยยกตัวอย่าง สวนที่เป็นทรง ทุเรียนทรงกลมทั้งสวนให้ฟังว่า ในช่วงระยะตั้งแต่หลังดอกบานจนกระทั่งมาถึงห้าสิบวันน่ะพี่น้องเกษตรกรก็จะเห็นว่ารูปทรงก็จะเป็นทรงกลมทรงหนามแดงหนามไม่ค่อยสดใสหนามไม่ค่อยพัฒนา แต่พี่น้องเกษตรกรท่านนั้นก็ยังคงไว้ผลผลิตประคองมา จนกระทั่งมาถึงระยะผ่านห้าสิบวัน เราก็จะเริ่มที่จะใช้ปัจจัยทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางดินปัจจัยทางระบบรากปุ๋ยทางระบบน้ำการพ่นปัจจัยทางใบการปรับน้ำเป็นที เราก็จะเร่งการเจริญเติบโตตั้งแต่ ห้าสิบห้าหกสิบ วันเนี่ยไปจนถึง เก้าสิบ วัน อันนี้ จากผลของการปฏิบัติ ทำให้เราเห็นว่าทุเรียนทั้งสวน กลายเป็นทรงกลมเป็นผลขนาดกลางและ ขนาดเล็ก นี่เป็นเรื่องราวที่เราไปติดตามศึกษามาแล้วก็ใช้เป็นแนวทางในการประกอบ แนวทางในการที่จะเพิ่มรูปทรงให้เป็นไปตามกลไกการตลาด ยกตัวอย่างกันณเวลานี้นะครับ เวลานี้เนี่ยทุเรียนที่เป็นชุดบานเมื่อ ชุดใหญ่ชุดแรก คือบานอยู่ในราวประมาณสัก กลางเดือนมกราคม กลางเดือนมกราคมตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นผลขนาดกระป๋องนมนะครับโตกว่ากระป๋องนมหรืออาจจะโตเป็นขวดโค้กก็มี ลักษณะทรงจะเป็นทรงใหญ่ และก็ยาวก้นแหลม นี่คือรูปทรงที่หนึ่ง ทรงเหล่านี้ ถ้ามีผลผลิตปริมาณน้อย โอกาสของการที่จะมีน้ำหนักเกินห้ากิโลย่อมมีสูงมาก แต่ถ้าเป็นกรณีที่มีผลผลิตในปริมาณที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มีปริมาณมากพอ ก็จะกลายเป็นทรง ที่สวยงามน้ำหนักก็จะอยู่ในเกณฑ์สี่กิโล นี่คือ กรณีแรก ส่วนกรณีที่สอง ชุดที่บานเช่นเดียวกันเมื่อประมาณชุดกลางเดือนมกราคม จะเป็นทรงกลม ลักษณะหนามเนี่ยจะมีหนามหยาบหนามเล็กปนกะปนกันอยู่ ซึ่ง ที่ผมยกตัวอย่างจากสวนที่ได้นำเสนอ ก็คือ ลักษณะตรงนี้แหละครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของดอกที่บานเมื่อชุดกลางเดือนมกราคม เราก็จะเห็นภาพว่า วันนี้ รูปทรงจะอาจจะยังไม่ค่อยสวย แต่เราสามารถที่จะนำพาทุเรียนชุดนี้เนี่ย ให้เป็น ทรงยาวขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็ทรงเบ่งภูกลางขึ้นมา โดยการเพิ่มปัจจัยทุกระบบ ในตั้งแต่ หลังจากปลอดภัยก็คืออายุ ห้าสิบ ห้าสิบห้า วันผ่านไปซึ่งตอนนี้ก็ใกล้เคียงแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของท่านที่มีทุเรียนรูปทรงอาจจะไม่สวยนักอาจจะเป็นลักษณะหนามที่ยังไม่พลิกคือหนามเนี่ยจะมีการพลิกหนามอยู่ตลอดเวลา วันนี้เราอาจจะเห็นว่าทุเรียนของเราโอ้โหหนาม พร้อมสวยงามแต่อีก สิบวันหรืออีกสิบห้าวันเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของหนามเพราะฉะนั้นจึงย้ำว่า เราจะต้องพยายามที่จะเพิ่มปริมาณ ปัจจัยทั้งระบบนะครับทั้งทางดินทั้งทางใบให้กับเขาแล้วก็การเพิ่มไปที่ผลโดยตรง ก็จะมีส่วนช่วยได้อย่างดีทีเดียว แล้วก็จะดันทรงเหล่านี้ไปจนถึงเก้าสิบวัน เมื่อไปถึงเก้าสิบวันหลังดอกบานเนี่ยเราก็จะมีการประเมินกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะเดินหน้าต่อไปหรือเราจะเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของการสุกแก่ ประเด็นที่เรามอง เราก็จะประเมินสถานะด้านการตลาดครับผมก็ต้องนำเรียนนะครับว่า ใน ส่วนของผมเองนั้น เราได้ประเมินสถานการณ์ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพบางส่วนแล้วครับว่า ตัวเลขที่เห็นมาในปริมาณมากจากในส่วนของการประเมิน ของหน่วยงานที่ผ่านมาเนี่ย กับความจริงที่เราเห็นภาพในแปลงเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีแนวคิดมุมมอง ที่สำคัญที่เราจะต้องนำการตลาดมาปรับในสวนก็คือ การพัฒนาในส่วนของรูปทรงเพื่อให้เป็นทรงที่ตลาดต้องการ นี่คือในมุมหนึ่ง แต่ถ้าเรามองไปตลาดเพื่อการส่งออกไม่ได้เราก็จะมามองตลาดในด้านของตลาดแช่แข็ง ตลาดแช่แข็งนั้นจะเป็นตลาดที่ไม่ได้เน้นในเรื่องของรูปทรงนักแต่เน้น ปริมาณเนื้อแล้วก็ในลักษณะไม่ดูเรื่องของสีผิว รู หนามอะไรมากมายนัก ถ้าเรามองตรงนี้เนี่ยเราจะได้พลูเบ่ง จะเป็นกลุ่มทุเรียนแช่แข็ง ถ้าเรามีขนาดใหญ่เกินไป พี่น้องเกษตรกรครับทุกวันนี้เนี่ยถ้าทุเรียนไม่มีจริงๆไอ้เงื่อนไขต่างๆมันก็คงจะหมดไปหรือลดไป อย่าเพิ่งไป ตกใจกับในส่วนของกระแสเหล่านี้ สิ่งที่สำคัญนะครับ ในด้านของตลาดบริโภคภายในเนี่ยทุเรียนแกะเนื้อ ถือว่าเป็นตลาดที่ได้เป็นกระแสดีราคาก็ดีมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาพูดกันในตรงๆว่าทุเรียนที่แกะเนื้อทุเรียนภายในเนี่ยบางครั้งราคาจะสูงกว่าหน้าโล้งอีกถึงห้าบาทต่อกิโลกรัม เราก็คงมองในประเด็นตรงนี้ เพราะฉะนั้นในการสร้างเนื้อสร้างแป้งสร้างสีสร้างความเหนียวสร้างกลิ่นสร้างรสชาติ จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งสำหรับ ทุเรียนภายในประเทศ นี่คือ มุมมองที่ เราเห็นภาพ แล้วก็ในด้านของการตลาด ก็คงไม่ได้เป็นไปตามกระแสอะไรมากมายนักนะครับที่เราเห็นชัดเจนก็คือทุเรียนเมื่อเข้าสู่ตลาดมากเมื่อไหร่ ราคาย่อมมีการเปลี่ยนแปลง คงไม่ได้เป็นไปตามในโลกของสื่อโซเชียลที่ได้ออกมากัน นี่คือประเด็นสาระในเช้าวันนี้ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ